เราจะมาประเมินค่ะว่าแนวโน้มดอกเบี้ยที่มีโอกาสปรับลดลงมากกว่านี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้มากน้อยแค่ไหน ไปพูดคุยกันค่ะกับคุณบุรินทร์ อดุลวัฒนะกรรมการผู้จัดการและ Chief Economist บริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณบุรินทร์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณแพนครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีมุมมองที่ดีมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ภาษีทรัมป์ออกมาค่อนข้างชัดเจนอยู่ในอัตรา 19% ต่ำกว่าที่ เคยได้ระบุไว้ก่อนหน้านี้ ตอนนี้ก็เลยเริ่มมีการปรับประมาณการเกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจด้วยค่ะ ต่อจากนี้แนวโน้มของดอกเบี้ยนโยบายเองที่เพิ่งมีการปรับลดลงมา มีโอกาสจะปรับอีกไหมคะ และจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรบ้างคะ
ครับเรามองว่ามีโอกาสปรับเพิ่มนะครับ โดยเฉพาะผู้ว่าท่านใหม่ที่เข้ามาเนี่ยคิดว่าท่านอาจจะมองว่าดอกเบี้ยเนี่ยในระดับนี้ก็ยังกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไม่เพียงพอ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยการกระตุ้นเศรษฐกิจหลักๆเนี่ยผ่านดอกเบี้ยคือการลดภาระดอกเบี้ยนะครับ แต่ว่าตัวสินเชื่อโดยรวมของทั้งระบบเนี่ยมันยังติดลบอยู่นะ เพราะว่าแน่นอนคนที่มีกำลังนะฮะก็คือจ่ายหนี้คืนนะครับ แล้วก็แบงก์เองก็ระมัดระวังในการปล่อยมาก มันเลยทำให้สินเชื่อทั้งระบบก็หดตัว ตัวนี้เองก็เป็นตัวฉุดเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นการลดดอกเบี้ยก็ช่วยได้แค่ขาหนึ่งในการบรรเทาภาระหนี้นะครับ แต่ว่า อีกอันคือต้องสร้างรายได้ให้เพิ่มหรือมีตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ตัวใหม่นะฮะตอนนี้เราก็กังวลเรื่องส่งออกในครึ่งหลังของปีเนี่ย ถึงแม้ว่าปีภาษีจะลดลงเนี่ย การส่งออกน่าจะติดลบประมาณครึ่งหลังของปีนะประมาณ 7.5% เทียบกับปีที่แล้วนะครับของครึ่งหลัง แล้วก็ปีหน้าก็จะแรงอีกเพราะว่ามันมีการเร่งส่งออกไปแล้วใน 6-7 เดือนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ในกรณีแบบนี้การลดอัตราดอกเบี้ยลงมา ในส่วนหนึ่งมันช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหนคะ เพราะว่าถ้าหากว่ามองไปในตลาดหุ้นดูเหมือนว่าจะเริ่มซึมซับข่าวแล้ว โอกาสในการกระตุ้นกำลังซื้อหรือว่าการบริโภคอุปโภคต่อจากนี้มองยังไงบ้างอะคะ
คือลดดอกเบี้ยก็ช่วยบรรเทาภาระก็อย่างที่เราประเมินกันนะฮะว่า
ค่ะ
มีการลดภาระหนี้ไปประมาณ 5,000 ถึง 7,000 ล้านบาทจากการลดที่ผ่านมา เพราะว่าทุกแบงก์ลดMLR MOR MLR เนี่ยลดประมาณ 25 basis point แทบจะ เกือบทั้งระบบธนาคารของประเทศไทยก็ช่วยลดภาระหนี้ประมาณ 7,000 ล้านบาทแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีการลดต่อเนื่องแล้วแบงก์ยังส่งผ่านตัวนี้ก็จะมีการช่วยบรรเทา ภาระได้นะครับ แต่ว่าถามว่าเศรษฐกิจมันจะคึกคักไหมก็อาจจะแค่ลดดอกเบี้ยเดี๋ยวคงไม่เพียงพอนะคงต้องแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างนะครับ แล้วก็กระตุ้นอย่างเช่น หาตลาดใหม่ๆในการส่งออกนะครับ แล้วก็เรื่องการท่องเที่ยวที่ยังไม่ฟื้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประเด็นimmediate ที่เราต้องแก้นะครับ
ค่ะ ตอนนี้ทางด้านของสภาพัฒน์เองมีการปรับเพิ่มประมาณการทิศทางเศรษฐกิจไทย ในมุมมองของศูนย์วิจัยกสิกรไทยเองคุณอดุลได้มีการปรับประมาณการเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ มองยังไงบ้างอะค่ะ
เราปรับเพิ่มขึ้นมานิดนึงครับจริงๆจาก
ค่ะ
1.4 เป็น 1.5 แต่ว่าถ้าการท่องเที่ยวไม่มีปัญหาเนี่ยเราจะปรับเป็นประมาณ 1.8 1.9 นะครับเพราะฉะนั้นแต่พอการท่องเที่ยวมันฉุดลงมาเนี่ยมันเลยทำให้GDP
อืม
ปีนี้ก็ขยับขึ้นมาจากก่อนทรัมป์ปรับภาษีมาเหลือ 19% จาก 36% นิดเดียวครับแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจับตามองการท่องเที่ยวว่าจะฟื้นได้ไหมในปีนี้ซึ่งถ้าฟื้นไม่ได้เนี่ยไอ้ตัว contribution กับ GDP ปีนี้กับปีหน้าเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับกับเศรษฐกิจไทยของการท่องเที่ยวเพราะปีหน้าเราก็มองว่า มีโอกาสที่นักท่องเที่ยวจะหดตัวต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ มองในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนกับทางด้านของเงินทุนเคลื่อนย้ายบ้างค่ะในมุมมองของคุณบุรินทร์มองยังไงบ้างคะ
ครับก็ตัวค่าเงินตอนนี้ก็ ยังแข็งค่าอยู่นะแข็งค่าเป็นอันดับต้นๆของภูมิภาคก็เป็นตัวกดดันนะฮะอาจจะไม่ได้กดดันตัวยอดส่งออกแต่จะกดดันรายได้ ที่ exporter หรือ ผู้ประกอบการที่ส่งออกไปเนี่ยจะโดนกดดันแต่ว่าโอเคมันก็ช่วย importer แต่โดยรวมเนี่ยมันก็จะเป็นตัวฉุดรั้งเศรษฐกิจซึ่งก็คงเป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับท่านผู้ว่า คนใหม่กับคณะกนง.ที่มีกรรมการชุดใหม่มาว่าจะ address เรื่องค่าเงินที่แข็งค่าเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะให้คุณผู้ชมได้เอาข้อมูลนี้นะคะไปประกอบการตัดสินใจในการลงทุนแล้วก็ทำธุรกิจกันด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่ก็เป็นภาพนะคะของทิศทางเศรษฐกิจในมุมมองของศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะก็มีการปรับเพิ่มประมาณการนะคะรอติดตามในระยะถัดไปค่ะเกี่ยวกับแนวโน้มของดอกเบี้ยนโยบายและก็ทิศทางของเศรษฐกิจไทยนะคะที่อยู่ในช่วงที่เหลือของปีด้วยนะคะ